สวัสดีค่ะ อยู่กับโจค่ะ มิสเตอร์ เอ็ม พี ค่ะ
ครับแล้วก็พิสูซูเปอร์โปรนะครับ
วันนี้นะคะพามาชมรถแต่งเต็มแบบล้นๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Mitsubishi Mirage Active CVT ค่ะ
เป็นโมเดลล่าสุด สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็สียอดฮิตกันอีกแล้วนะครับ กับสีเทากราไฟต์ซึ่งถ้าเป็นสีนี้รุ่นนี้ราคารถก็อยู่ที่ ห้าแสนเก้าพัน บาทนั่นเองนะครับ
ใช่แล้ว แล้วก็โปรโมชั่นคันนี้นะคะ พิเศษมากๆเลยนะ เพราะปกติเราแต่งเต็มให้เนี่ยฟรีดาวน์อยู่แล้ว แต่สำหรับคันนี้มีการเปลี่ยนจอหน้าเป็นจอ Android ด้วยลูกค้าใช้เงินรับรถเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
เราก็ยังผ่อนสบายๆด้วยนะครับ แค่เพียง
หกพันห้าร้อยสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้โหไปว่าทั้งหมด เจ็ด ปีนะครับ จบเลยนะครับ พร้อมรถแต่งสวยๆ จัดเต็มตามที่ลูกค้าต้องการด้วยเลย เดี๋ยวเราพามาชมกันดีกว่านะครับ ว่าคันนี้มีการตกแต่งแบบไหนยังไงบ้างนะครับ
มาชมกันเลยค่ะ สำหรับการตกแต่งทางด้านหน้านะคะ ของรุ่น Active แบบนี้กระจังด้านหน้าจะเป็นสีดำเมทัลลิกคลิปด้วยสีเงินนะ ตัวไฟหน้า signature ของเราเปลี่ยนจากไฟเดิมๆฮาโลเจนแสงสีส้มเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้น พร้อมวงแหวนล้อมรอบที่เป็น แอล อี ดี สวยชัดคมแบบนี้เลยนะคะ ชุดแต่งเรามีให้แถมรอบคันเลยมีหลายยี่ห้อหลายเวอร์ชันให้เลือก ลูกค้าเลือกรับเป็น Sport X นะ จะทำให้รถเนี่ยดูเรียบหรูดูดีพรีเมียมคลาสสิกนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดด้วยสีดำเป็นดำด้านนะ แล้วก็มีคลิปด้วยสีแดงให้ดูสปอร์ต มีโลโก้สัญลักษณ์ Sport X แล้วก็มีไฟ daylight สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ
การตกแต่งด้านข้างนะครับ เรามีการเปลี่ยนล้อให้ใหม่จากล้อเดิมที่เป็นล้อกระทะ สิบสี่ นิ้วแบบมีฝาครอบนะครับ เปลี่ยนเป็นล้อแม็กขนาด สิบห้า นิ้ว แล้วก็มีการส่งแบบมาให้ลูกค้าเลือกเลยนะครับ คันนี้ลูกค้าเลือกมาเป็นล้อสีทองกันเลยนะครับ เพราะมีการตกแต่งเนี่ยน็อตล้อเป็นสีดำให้ด้วยนะ เข้าธีมกัน แล้วก็ครอบนี้นะครับ มีการแต่งเป็นสีแดงให้ลงตัวด้วยนะครับ มาพร้อมยางขนาด หนึ่งเก เก้าห้าห้าศูนย์ อาร์ สิบห้า นะครับโหกำลังสวยเลย เรามีการเซ็ตช่วงล่างให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนระบบเบรกอื่นๆนะครับ มีให้ครบนะครับ ไม่ว่าจะระบบ เอ บี เอส อี บี ดี และ บี เอ นะครับ ก็มีมาให้พร้อมแล้วนะครับ ตอนนี้ครับฟิล์มเรามีการติดตั้งให้เรียบร้อยทั้งคันนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์เลือกความเข้มของฟิล์มเองได้เลยนะครับ กันสาดข้างติดให้ครบทั้ง สี่ บานนะครับสำหรับกระจกมองข้างนะครับของตัว Mirage Active นี้นะครับ จะมีไฟเลี้ยวติดด้านข้างมาให้เลย และเป็นแบบพับปรับไฟฟ้า แล้วเวลาล็อกรถนะครับ กระจกนี้จะพับอัตโนมัติให้เองด้วยนะครับ และด้านล่างนะครับมีการตกแต่งเพิ่มด้วยสเกิร์ตของตัว Sport X นั่นเองนะครับ จะเป็นทั้งสีเดียวกับตัวรถซึ่งเป็นสีเทากราไฟต์นะครับ มีสีดำด้าน พร้อมมีเส้นสีแดงนะครับ นี่ตรงข้างล่างด้วย และมีโลโก้ Sport X ให้ด้วยนะครับ นอกนี้ด้านบนเรามีการตกแต่งเสาอากาศครีบฉลามให้ด้วยนะครับ
ทางด้านหลังรถนะคะ ก็จะมีสปอยเลอร์หลังติดมาจากโรงงานให้ตั้งแต่รุ่น Active ตัวเริ่มต้นแบบนี้เลยนะคะ มีไฟเบรกให้ครบนะคะ มีไล่ฝ้าหลัง มีที่ปัดกระจกด้านหลังนะคะ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะคะ ชัดสว่างแบบนี้เลย เรามีการติดตั้งนี่อุปกรณ์ตัวกล้องมองภาพขณะถอยหลังนะ เข้าเกียร์ถอยหลังปั๊บภาพจะติดที่จอให้เลยอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้ก็ทำให้การถอยจอดเป็นไปได้อย่างง่ายดายแล้วก็ปลอดภัยนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ตัวสเกิร์ตรอบคันของเรานะคะ ตัวนี้จะเรียกเป็น วี สาม นะคะ ก็จะเป็นท่อเหลี่ยมใบไม้นะคะ ประดับด้วยโครเมียมนะ แล้วก็ยังมีทั้งสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีสีดำด้านตัดสีแดงให้ดูสปอร์ตเล็กน้อย แล้วก็มีตัวไฟเบรกท้ายให้ด้วยค่ะ ส่วนพื้นที่ใช้สอยทางด้านในนะคะ นี่ฝาท้ายก็เปิดขึ้นง่าย ๆ แบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีม่านบังตาให้นะคะ มีพื้นที่วางของให้นะคะ แต่หากพื้นที่ตรงนี้ยังไม่เพียงพอปรับเบาะได้นะคะ เบาะสามารถพับปรับได้ที่ สี่สิบ หกสิบ นะคะ นี่สามารถพับแบบนี้ได้เลย และนอกจากนี้นะคะ พื้นที่ใช้สอยข้างในนี้ ก็ยังมีกล่องนะ เป็นกล่องเก็บอุปกรณ์ต่างๆ แบ่งเป็นสัดส่วนให้ชัดเจนใช้งานได้อย่างสะดวกนะคะ ข้างล่างนี้ก็จะมีตัวอุปกรณ์ฉุกเฉินค่ะ ปั๊มลมไฟฟ้า น้ำยาปะยางประแจขันบล็อกเหล็กลากจูงนะคะ ส่วนแม่แรงยกรถก็มีให้อยู่ในรถใต้เบาะข้างคนขับนะคะ
สำหรับภายในนะครับเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับจากเบาะเดิมที่เป็นเบาะผ้าเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้ทั้งคันนะครับซึ่งลูกค้าสามารถเลือกสีเองได้คันนี้มาเป็นแนวของสีดำนะครับมีการตกแต่งแซมด้วยสีแดงตรงกลางให้ด้วยนะเนี่ยตรงกลางตรงนี้นะครับเดี๋ยวตรงกลางตรงขอบนี้นะครับรวมถึงแผงด้านข้างนะครับเลือกตกแต่งเป็นสีแดงให้สวยลงตัวด้วยนะครับสำหรับพวงมาลัยของรุ่นนี้จะเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะครับจะมีปุ่ม multi function ไว้ควบคุมการทำงานของเครื่องเสียงระหว่างขับขี่ให้ด้วยนะครับนี่ที่ปัดน้ำฝนหลังมีมาให้ครบนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับระบบ traction control นะครับมีมาให้เช่นกันเป็นระบบช่วยคุมสมดุลรถเวลารถมีการเสียสมดุลจะมีระบบเข้ามาช่วยปรับสมดุลรถอัตโนมัติให้เองนะครับ และนี่เลยนะครับสำหรับจอนะครับคันนี้เปลี่ยนจอให้ใหม่เลยนะครับเป็นจอ Android นะครับนี่ขนาด เก้า นิ้วนะครับ สามารถเล่นฟังก์ชันต่างๆได้นะไม่ว่าจะพวกแอปเนี่ย YouTube โห Netflix Google Map นะครับเล่นได้เลยโดยการเชื่อมผ่าน Hotspot ของมือถือเรานั่นเองนะครับ นอกนี้นะครับเรายังมีการติดตั้งนะครับตัวกล้องบันทึกหน้าเชื่อมกับจอตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถเข้ามาดูในแอปตรงนี้ได้เลยนะครับ เราก็จะเห็นนี่เลยบันทึกให้เรียบร้อยนะครับ และตัวนี้ก็มีกล้องหลังเชื่อมจอเรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังจะมีภาพขึ้นจอนะครับให้ตรงนี้เลยนะครับ นอกนี้ครับจอตัวนี้พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่ในช่องนี้นะครับจะมีช่องนะครับสำหรับใส่ซิมการ์ดได้ด้วยแสดงว่าสามารถซื้อซิมนะครับมาใส่เพื่อให้มันมีเน็ตในตัวเองได้เลยนะครับนี่อีกอันหนึ่งก็จะเป็นสำหรับเสียบ ยู เอส บี นั่นเองนะครับ และระบบแอร์ของรุ่นนี้ครับจะเป็นระบบ manual นะครับสามารถปรับได้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ปรับความเย็นปรับความแรงเองได้ง่ายๆครับดูแลรักษาก็ง่ายเช่นกันนะครับมีไฟฟ้ามาให้พร้อมนะครับ ระบบ Auto Z Go ก็มีมาให้นะครับ ช่วยการควบคุมเรื่องการปล่อยไอเสียของรถนะครับทำให้คันนี้ไม่ปล่อยไอเสียเยอะ และเกียร์ก็คือเกียร์ ซี วี ที นะครับ มีการเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลไหลลื่น มีโหมดสปอร์ตสำหรับเวลาต้องการเร่งแซง มีเกียร์ low นะครับ เหมาะสำหรับการขึ้นเขาลงเขานะครับ นอกนี้เรามีการตกแต่งพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวไฟสองเท้า ซึ่งลูกค้าคันนี้เลือกเป็นสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะครับ
สำหรับพื้นที่นั่งนะคะ โจเนี่ยสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตรเลยก็ยังถือว่านั่งได้อย่างสบายนะ พื้นที่เข่าพื้นที่ศีรษะก็ยังเหลืออยู่ นั่งเต็มที่ได้ สาม ที่นั่งมี belt ให้ครบ สาม ตำแหน่งเลยนะคะ รองรับการติดตั้งเบาะเด็กด้วย แล้วก็อย่างที่บอกว่าสามารถพับแบบ สี่สิบหกสิบ ได้หากเราต้องการบรรทุกนะคะ และเราได้ทำการเปลี่ยนเบาะหนังให้ทั้งหมดเลยเลือกสีตะเข็บเลือกแบบได้นะคะ เราก็ยังนี่เลยค่ะ มีที่เก็บของให้ต่างๆ มีที่เท้าแขนให้ทำให้สวยครบแน่นอนนะคะ
จุดเด่นอีกจุดนะครับของรถเราก็คือความประหยัดของเขานั่นเองครับ เพราะว่าให้อัตราสิ้นเปลืองได้สูงสุดถึง ยี่สิบสามจุดสาม กิโลลิตรกันเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าเป็นเครื่อง Eco Car แท้นะคะ หนึ่งจุดสอง ซีซี สาม สูบ เจ็ดสิบแปด แรงม้า ยิ่งทำงานร่วมกับเกียร์ ซี วี ที นะ ก็ทำให้การ change เกียร์เนี่ยไหลลื่นนุ่มนวลแล้วก็ประหยัดน้ำมันได้มากเลยค่ะ
และรองรับน้ำมันได้หลากหลายประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด นะครับ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า หรือแม้แต่ อี ยี่สิบ นะครับ ก็ยังสามารถใช้ได้ด้วยนะครับ
ใช่แล้ว แล้วก็ยังรวมถึงความคล่องตัวต่างๆนะคะ ทั้งการเลี้ยวจอดกลับรถหรือว่าถอยจอดได้อย่างง่ายดาย เพราะว่าวงเลี้ยวแค่สุดที่ สี่จุดสี่ เมตรเองค่ะ
โอ้โหนะครับ อยู่ในซอยเล็กๆ ก็กลับรถได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ และแน่นอนนะครับ การตกแต่งเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มีตุ๊กตาน้องหมาเตรียมไว้ให้ลูกค้าแล้วเช่นกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมไปรับลูกค้ากันเลยนะคะ
ไปกันเลยครับ